นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าพาเปิดมาที่ลู่โจนะครับที่ยังคงพยายามไปสู่พลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบในขณะนี้นะครับแสงทองก็ยังคงพร่างพรายออกมาจากอวตารที่มีดอกบัวสูงกว่าร้อยฟุตมันสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่อยู่ใกล้แสงสว่างของมันไม่ต่างอะไรจากแสงของดวงอาทิตย์ ในขณะเดียวกันลู่โจในตอนนี้ยังคงจับจ้องไปที่อวตารของเขาดอกบัวทองคำที่เคยดูดซับพลังอย่างรวดเร็วเริ่มดูคล้ายกับกระแสน้ำที่ไหลอย่างเชื่องช้า เมื่อมองไปที่ระบบลู่โจก็สังเกตเห็นอายุไขที่ลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งในที่สุดก็อิ่มตัวแล้วสินะความเร็วในการดูดซับพลังชีวิตของดอกบัวทองคำเริ่มช้าลงในเวลาเดียวกันลู่โจรู้สึกได้ว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนไปมันดูเหมือนกับว่าตัวเขามาที่จุดสูงสุดของตัวเองได้อีกครั้งเวลายังคงเดินต่อไปแม้ว่าความเร็วในการดูดซับพลังชีวิตจะลดลงแต่ตัวเลขอายุไขก็ยังคงลดลงเช่นเดิม ทุกครั้งที่ตัวเลขลดลงนะครับความแก่ชราที่ตัวเขาเคยมีก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้งจนถึงตอนนี้เราผู้ฝึกยุทธเริ่มสับสน ดูนั่นพลังอวตารเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วมีใครบางคนอุทานขึ้นใช่ใช่ดอกบัวทองคำก็ขยายใหญ่ขึ้นเช่นกันเก้ากลีบกลีบที่เก้ากำลังจะปรากฏทุกคนต่างก็หยุดหายใจในขณะที่เฝ้ามองดอกบัวทองคำสำหรับคนอื่นสิ่งที่ลู่โจทำเป็นเพียงการสาธิตแต่สำหรับเขานะครับ เขากลับทุ่มเททำทุกอย่างอย่างเต็มที่แม้ภายนอกของลู่โจจะยังคงดูสงบแต่ภายในเขารู้สึกกังวลนี่ใกล้ถึงพลังอวตารเก้ากีบแล้วหรือยังนะลู่โจได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองดอกบัวทองคำยังคงหมุนรอบตัวเองนะครับมันอาจจะช้าลงแต่แสงสว่างของมันยังคงส่องสว่างเช่นเดิมตัดภาพมาที่ป่าที่อยู่เหนือภูเขาทองไปผู้ฝึกยุทธของดินแดนดอกบัวแดงได้แต่กำมือในขณะที่เฝ้ามองพลังอวตารที่ยืนเหนือจินทิงซาน เขาที่ยืนมองเหตุการณ์ทุกอย่างได้แต่บ่นพึมพำออกมาอย่างไม่พอใจผู้ฝึกยุทธผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบที่นี่ สามารถรวบรวมพลังชีวิตได้มากมายมหาศาลขนาดนั้นเลยงั้นเหรอเขาสับสนเขาไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นธรรมดาที่ผู้ฝึกยุทธต่างแดนจะไม่เข้าใจสถานการณ์นะครับ ผู้ฝึกยุทธต่างแดนไม่รู้ว่าความจริงในดินแดนดอกบัวทองคำนั้นผู้ฝึกยุทธจะต้องเสียสละอายุขัยหลายปีเพื่อขึ้นไปอยู่ เพื่อไปสู่พลังอวตารดอกบัวเก้ากีบในความคิดเห็นของเขาการไปสู่พลังอวตารเก้ากีบของดินแดนดอกบัวทองคำนั้นยิ่งใหญ่กว่าการขึ้นไปสู่พลังอวตารดอกบัวเก้ากีบในดินแดนดอกบัวแดงมากใช่แล้วครับอย่างที่เราเคยรู้กันจากบันทึกของลัวซีหยินและ จากสิ่งที่เราเคยได้รับรู้มาผ่านเนื้อหานั้นในส่วนของดินแดนดอกบัวแดงนะครับดอกบัวทองคำไม่ได้ดูดซับอายุขัยนั่นเองเป็นข้อดีที่ทำให้คนที่อยู่ในโลกดอกบัวแดงสามารถไปถึงขั้นเก้ากีบได้ง่ายกว่าคนที่อยู่ในดินแดนดอกบัวทองคำ มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโซ่ตรวนแห่งสวรรค์นั่นเอง ตอนนี้ภาพนะครับ ที่อยู่เบื้องหน้าของทุกคนคืออวตารยังคงสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันดอกบัวทองคำก็เริ่มใหญ่ขึ้นเช่นกันผู้ฝึกยุทธที่ เริ่มปรากฏตัวในป่านะครับตั้งแต่นั้นชายวัยกลางคนก็ไม่สนใจอะไรพวกเขาอีกแม้แต่ผู้ฝึกยุทธชนเผ่าอื่นจากหลงซีและหลงเปยยังมาดูการสาธิตทุกคนเฝ้าดูนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่นอกม่านพลังอย่างใจจดใจต่อแครก มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นกลีบดอกบัวทองคำทั้งแปดนะครับที่หมุนรอบดอกบัว ขนาดที่หมุนรอบดอกบัวทองคำขนาดใหญ่เริ่มแปร ไปดูเหมือนว่าพวกมันจะเคลื่อนไหวเข้าหาวงแหวนที่ด้านบนมากยิ่งขึ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้าเข้าใจแล้วข้าเข้าใจทุกอย่างแล้วไม่แปลกใจเลยจริงๆที่พวกเรา จะไม่ ไม่แปลกใจเลยจริงๆที่พวกเขาจะไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไม่ได้ดอกบัวทองคำจะดูดกลืนพลังชีวิตของพวกเราเมื่อมันดูดกลืนพลังชีวิตจนอิ่มตัวดอกบัวทองคำก็จะปล่อยพลังมารออกมานั่นเองแม้ไม่มีดอกบัวทองคำแต่การผลิกลีบดอกบัวทองคำก็จะยังคงเป็นเช่นเดิมคำพูดนี้นะครับทำให้ผู้ฝึกยุทธเข้าใจในสิ่งที่เห็นลู่โจที่อยู่ด้านบนสังเกตเห็นได้ถึงความโกลาหลนะครับแต่ถึงแบบนั้นเขาไม่อาจที่จะเสียสมาธิได้เขาได้แต่มุ่งมั่นกับการผลิกลีบดอกบัวที่เก้าต่อไปในความเป็นจริงแม้แต่ลู่โจเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นอายุขัยของเขาในระบบนะครับยังคงลดลงและลดลงอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับมันลดลงจนเหลือแค่สี่หลักเท่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่มัน บ้าน่า นี่มันเกิน หนึ่งพันสามร้อย ปีไปแล้วลู่โจได้แต่ตกใจและขมวดคิ้วการ์ดพลังชีวิตของเขานะครับเก้าร้อยใบสามารถให้อายุขัยราวๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ปีถ้าหากนับรวมกับอายุขัยที่ลู่โจเคยมีหนึ่งร้อยสิบสองปีเท่ากับว่าเขามีอายุขัยทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ปีอายุขัยที่เหลือ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า วันตอนนี้เขาเหลืออายุขัยเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นดอกบัวทองคำยังคงดูดซับพลังชีวิตของลู่โจนะครับมันดูดซับพลังของลู่โจไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีมันเป็นช่วงเวลาที่มากกว่าลัวซีหยินที่เคยลงบันทึกเอาไว้นั่นเองลัวซีหยินนั้นเคยบันทึกเอาไว้นะครับในคัมภีร์ของตัวเองว่ามันจะดูดกลืนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละนะครับตัวเลขมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ตอนนี้ลู่โจของเรานะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วเนื่องจาก ตัวเขาไม่คิดว่ามันจะดูดกลืนชีวิตนะครับคลาดเคลื่อนมาในระดับเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้นจาก หนึ่งพันสองร้อย มาเป็น หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยลู่โจที่เหลืออยู่แค่ยี่สิบสามปีถ้ามันดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆมีหวังลู่โจได้แก่ตายแล้วก็กลายเป็นผุยผงถ้าไม่เลิกล้มนะครับในตอนที่ ตัวเขานั้นเหลืออายุขัยอีกแค่ไม่กี่ปีก็คงเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่เขาต้องสูญเสียทุกสิ่งอย่างโดยไม่ได้มาซึ่งพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบความเยาว์วัยที่ลู่โจเคยได้รับก่อนหน้านี้นะครับจากการ์ดพลังชีวิตเก้าร้อยใบที่ทำให้เขานั้นกระปี้กระเป๋ากลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งนั้นถูกดูดไปอย่างรวดเร็วเขากลับไปเป็นวัยรุ่นก่อนที่จะถอยกลับเป็นเขากลับกลายเป็นวัยรุ่นนะครับก่อนที่จะถอยกลายเป็นวัยชายชายวัยกลางคนอย่างรวดเร็วรูปนางนางตาของเขากลับมาดูมีอายุอีกครั้งผมของเขากลายเป็นสีขาวผิวหนังก็เริ่มเหี่ยวย่นอีกครั้งตอนนี้ดอกบัวทองคำนะครับหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วกว่าปกติ วงแหวนพลังงานที่หนาพอๆกับต้นไม้ใหญ่กำลังเคลื่อนตัวลงมาที่อวตาร แสงของดอกบัวทองคำยังคงสว่างจ้าเหนือศาลาจินถิงซานในขณะเดียวกันนะครับดอกบัวทองคำยังคงเติบโตต่อไปหลู่โจจ้องไปที่ตัวเลขจากระบบเกือบเร็ว อายุไขที่เหลือ สามพันห้าร้อยสาม วัน รูปร่างหน้าตาของลู่โจนะครับดูชรามากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่รูปร่างของอวตารนั้นเติบโตขึ้นไปสายลมได้พัดพาผมที่มีสีขาวราวกับหิมะของเขาให้ลอยขึ้นเสื้อคลุมของเขาปลิวไหว ไปตามสายลมเช่นกันแครกและแล้วมีเสียงหนึ่งดังขึ้นผู้ฝึกยุทธทั้งหลายมองไปที่จุดที่ว่างเปล่าของดอกบัวทองคำมันกำลังงอกเงยกลีบที่ก้าวออกมาตรงนั้นเหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่เห็นแบบนั้นรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากมะมะมันมันกำลังมาแล้วกลีบที่เก้า โอ้การสาธิตของผู้อาวุโสจีเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากมันเหมือนกับว่าเขาปลิกลีบดอกบัวดอกที่เก้าใหม่เป็นครั้งแรกไม่มีผิดเลยด้านนอกห้องโถงใหญ่ของจินติงซานนะครับที่อยู่ด้านนอกม่านพลังทุกคนที่เฝ้าเห็นต่างก็ กำลังเฝ้ามอง การกำเนิดใหม่ของดอกบัวกลีบใหม่เช่นกัน พวกเขานะครับรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากแม้แต่ชายวัยกลางคนจากดินแดนดอกบัวแดงก็ยังไม่อาจจะปล่อยผ่านการกระทำนี้ได้เขานึกถึงตัวเองในอดีตท้ายที่สุดแล้วขั้นตอนการผลิกลีบดอกบัวทองคำดอกที่เก้ามันก็ยังยากเกินกว่าที่จะจินตนาการถึงได้ในขณะเดียวกันนะครับดอกบัวทองคำยังคงหมุนวนรอบตัวเองอย่างช้าๆมันยังคงดูดซับพลังชีวิตของลู่โจต่อไปและต่อไปลู่โจในตอนนี้นะครับอยู่ในสภาวะวิกฤตเขาได้แต่ขมวดคิ้วอายุขัยที่เหลือ หนึ่งพัน กับอีกห้าวันใช่แล้วครับฟังไม่ผิด หนึ่งพัน กับอีกห้าวันก็เฉลี่ยตกอยู่ เฉลี่ยตกอยู่แค่ประมาณ ไม่ถึงสามปีนะครับตีกลมๆไปก็แค่สามปีตอนนี้ หนึ่งพัน วันสุดท้ายของลู่โจกำลังจะหมดไปมาดูกันแล้วว่ากลีบดอกบัวทองคำจะสามารถปลิบะปลิบานงอกเงย สำเร็จหรือว่าอายุขัยของลู่โจเราจะหมดไปเสียก่อนในตอนแรกลู่โจสงสัยว่าบันทึกของลั่วซีหยินจะเป็นแค่กลอุบายแต่หลังจากคุณคิดให้ดีข้อมูลที่นางทิ้งไว้เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดเท่านั้นมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะข้อมูลในการทดลองไม่เพียงพอไม่ว่ายังไงส่วนต่างของอายุขัย หนึ่งพันสองร้อย ปีนั้นก็ต่างไปจากอายุขัย หนึ่งพันสองร้อย ปีมากลู่โจเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะคลาดเคลื่อนและเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นในตอนนี้ลู่โจนะครับรู้สึกเสียใจนิดหน่อยแต่หากเขานั้น รู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตัวเขาจะต้อง เก็บสะสมการ์ดพลังชีวิตสำรองแล้วก็เก็บการ์ดพลังชีวิตให้มากกว่านี้นี่ถือเป็นข้อผิดพลาดสำหรับเขาเช่นกันดูเหมือนว่าลู่โจเองใจจะถึงเป้าหมายแล้วมันเหลือเพียงแค่ก้าวเดียวใช่แล้วก้าวเดียวเท่านั้นถ้าหากเขายอมถอยหรือยอมแพ้ในตอนนี้แต้มบุญกว่าแสนแต้มทั้งหมดที่ใช้ไปก็จะถูกใช้อย่างเสียเปล่าใช่มันไม่ได้อะไรเลย ลู่โจของเรานะครับลองมองดูจำนวนวันที่ยังคง ลงอ่าที่อ่าลู่โจมองดูจำนวนวันที่ยังคงลดลงมันเหมือนกับการนับถอยหลังชีวิตไปสู่ความตายสิ่งเดียวที่ลู่โจยังพอมีหวังนั่นก็คือตัวการที่เลขอายุขัยของเขาไม่ลดอย่างรวดเร็วอีกต่อไป มันกำลังลดลงอย่างเชื่องช้าในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธหลายคนเริ่มโค้งคำนับข้าได้เปิดหูเปิดตาจากการสาธิตครั้งนี้จริงๆใช่ข้าเองก็ด้วยลู่โจค่อยๆหันไปมองผู้ฝึกยุทธทั้งหลายตัวเขาไม่ได้รับแต้มบุญตอบแทนแต่อย่างใดมันเป็นเหมือนกับที่เขาคาดนะครับการสาธิตต่อหน้าเราผู้ฝึกยุทธจะไม่ได้รับแต้มบุญล่วงหน้านอกจากนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการเคารพบูชาอายุขัยที่เหลือ ห้าร้อยหกสิบสองวันเท่ากับว่าตอนนี้นะครับลู่โจมี อายุขัยเหลืออยู่แค่ปีกว่าๆเท่านั้นดอกบัวทองคำยังคงเติบโตไปแม้ว่าเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วครู่ลู่โจกลับรู้สึกว่ามันผ่านไปเนิ่นนานวันเวลาชีวิตของเขานะครับหายไปในพริบตากลีบที่เก้ายังคงไม่เติบโตเต็มที่มันเป็นกลีบที่ปรากฏออกมาเพียงแค่ครึ่งเดียวในขณะเดียวกันสาวกของจินติงซานต่างก็สับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ผู้อาวุโสทั้งสี่มองลู่โจนะครับ ผู้อาวุโสทั้งสี่ที่เฝ้ามองลู่โจก็คิดว่าแปลกเช่นกัน แม้ว่านี่จะเป็นการสาธิตแต่ปรมาจารย์ของพวกเขากลับรวบรวมพลังมากกว่าการรวบรวมพลังครั้งไหนๆที่พวกเขาเคยเห็นนี่มันไม่ดูเป็นการสาธิตที่ทุ่มสุดตัวมันไม่สมจริงเกินไปหน่อยอย่างนั้นเหรอในตอนนั้นเองเลงลัวก็ตะโกนขึ้นหุบปากซะท่านปรมาจารย์กำลังอ่อนแรงกับการสาธิตนี่ทุกคนตกใจนะครับที่ผ่านมาทุกคนเคยเคารพลู่โจเพราะความกลัวแต่ในตอนนี้พวกเขาเคารพลู่โจจากใจจริงนานกงเว่ยและเฟิงยี่จือขมวดคิ้วเกิดอะไรขึ้นมันกำลังจะสมบูรณ์แล้วแท้ๆฝาลี่เทียนส่ายหัว เฮ้อท่านปรมาจารย์นะอายุมากแล้วเป็นธรรมดาที่เมื่อแก่ตัวไปร่างกายก็จะเริ่มอ่อนแอแม้แต่ผู้ฝึกยุทธเองก็ไม่มีข้อยกเว้นผมสีขาวของลู่โจที่เคยเป็นสีดำก่อนหน้านี้กลับมาเป็นสีขาวอีกครั้ง ท่านอาจารย์ศิษย์ของลู่โจต่างก็จับจ้องไปที่ลู่โจนะครับอย่างตั้งใจลู่โจไม่สนใจใครเขากำลังจับจ้องไปที่ตัวเลขบนระบบอายุไขที่เหลือหนึ่งร้อยสามสิบสองวันใช่แล้วครับตอนนี้ลู่โจเหลือเวลาอีกแค่สี่เดือนเท่านั้นสี่เดือนสุดท้าย ถ้าหากมันหมดไปเขาก็จะตายในทันทีหรือว่าฉันควรจะหยุดตอนนี้กันนะลู่โจลู่โจขยับแขนนะครับเขารู้สึกได้ถึงความชราภาพที่ทำให้แขนของเขาอ่อนแรงความรู้สึกในตอนนี้นั้นก็คือความรู้สึกของคนที่ใกล้ถึงขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่นั่นเอง ภาพของจีเตียนเต้าที่พยายามขึ้นไปสู่พลังอวตารดอกบัวเก้ากีบกลับมาอีกครั้งลู่โจนึกไปถึงความรู้สึกไร้พลังของจีเตียนเต้าก็เพราะว่าพลังชีวิตที่ถูกดอกบัวทองคำนี้ดูดซับไปไม่ว่ากีบที่เก้าจะใกล้สมบูรณ์มากแค่ไหนแต่ยังไงตราบใดก็ตามที่มันยังไม่สมบูรณ์เขาก็เป็นเพียงแค่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบครึ่งเท่านั้นอายุไขที่เหลือสามอายุไขที่เหลือเก้าสิบเก้าวันหรือก็คือสามเดือนกับอีกเก้าวันนั่นเอง ลู่โจเหนื่อยล้ากับความชรานะครับตอนนี้แค่หายใจอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วในตอนนั้นเองมีใครบางคนอุทานขึ้นนะนะนั่นมันอะไรกัน ภาพตัดมานะครับทุกคนหันไปมองที่ท้องฟ้าทางเหนือมีวัตถุทรงสี่เหลี่ยมสีแดงคล้ายกับกล่องบินตรงมา ที่ป่าด้านนอกม่านพลังผู้ฝึกยุทธ ต่างแดนได้เงยหน้าขึ้นใบหน้าของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความตื่นเต้นฮ่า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 ในที่สุดกระสวยอวกาศก็มาถึงสักทีวัตถุที่คล้ายกับกล่องสีแดงนะครับดึงดูดความสนใจของทุกคนลู่โจเองก็เห็นเช่นกันความเร็วของมันไม่ได้สูงจนเชื่องช้า ความเร็วของมันนะครับสูงจนไม่น่าเชื่อมันกำลังเคลื่อนที่มายังส่วนบนของศาลาจินถิงซาน ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือสัตว์ร้ายหรือมันคือสัตว์ขี่หรือว่าเป็นอะไรเพียงแค่ชุบชั่วพริบตาเดียวนะครับมันก็อยู่ห่างจากจุดที่ทุกคนรวมตัวกันไม่ถึงพันเมตรและเพียงแค่อึดใจเดียวกล่องสีแดงก็มาถึงที่ตั้งตรงหน้าของทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตูมเปลวเพลิงสีแดงร้อนระอุปะทุขึ้นกล่องสีแดงกำลังถูกแผดเผาให้ตายสิในตอนนั้นเองก็มีเสียงอันแหบอ้าวดังขึ้นทันเวลาสินะเฮ้อเฮ้อเฮ้อลู่โจนะครับใช้เท้าเคลื่อนไหวเขาปรากฏตัวขึ้นหน้า อวตารของตัวเองก่อนที่จะใช้ฝ่ามือออกมากล่องสีแดงพุ่งหา ไปยังทิศทางของเขา พลังแห่งชีวิต และแล้วนะครับพลังฝ่ามือก็ได้เข้าปะทะกับกระสวยอวกาศ กระสวยอากาศนะครับที่โดนโจมตีก็ ล่าถอยลู่โจเองก็เรียกอวตารกลับเข้าหาตัวในโลกใบนี้มีคนที่ต้านฝ่ามือของปรมาจารย์จินถิงซานได้อย่างนั้นเหรอทุกคนต่างก็ตกตะลึงท่านอาจารย์ท่านปรมาจารย์สาวกคนแรกที่เคลื่อนไหวก็คือเย่เทียนซินเย่เทียนซินนะครับที่สวมใส่ชุดขาวปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาในการที่ผู้อาวุโสทั้งสี่ต่างลอยขึ้นไปบนฟ้ากระบวนการผลิกีบดอกบัวถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญเกินกว่าที่ใครจะรบกวนสมาธิได้ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารแปดกีบทั้งห้าคนหนานกงเว่ยเฟิงยี่จือชูหนานสู้เทียนหยวนและหวางเจีย หวางซื่อเจียไม่ลังเลเลยที่จะระเบิดพลังอวตารดอกบัวแปดกีบออกมาพวกเขาทั้งหมดบินออกจากม่านพลังไปพร้อมกันผู้อาวุโสจีพวกเราจะช่วยท่านเองเสียงตะโกนนะครับดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้านี่อาจจะเป็นวันที่รุ่งโรจน์และน่านับถือที่สุดของจินติงซานตั้งแต่ที่เคยก่อตั้งมาไม่เคยมีใครเห็นยอดฝีมือที่เรียกพลังอวตารดอกบัวแปดกีบออกมาพร้อมกันมากมายขนาดนี้นอกจากพลังอวตารที่สูงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบฟุตของลู่โจแล้วยังมีพลังอวตารโรกุตารากายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบสีทองที่สูงกว่าร้อยฟุตอีกหลายต้นที่กำลังพุ่งเข้าหากล่องสีแดง ในเวลาเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันนั้นพลังอวตารเจ็ดสิบฟุตพลังอวตารแปดสิบฟุตก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าเฉกเช่นเดียวกัน บัดนี้ทั่วทั้งท้องฟ้าเต็มไปด้วยเหล่ายอดฝีมือเต็มไปด้วยร่างอวตารสีทองกระสวยทางอากาศหมุนตัวเองนะครับในขณะที่หลบการโจมตีนั้นทั้งหมดสือวูหยาที่เห็นแบบนั้นประหลาดใจนั่นมันโลงศพสีแดงฉบับปรับปรุงระวังด้วยนั่นมันมีผู้ฝึกยุทธของดินนั่นมันต้องมีผู้ฝึกยุทธของดินแดนดอกบัวแดงอยู่แน่ตูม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 การโจมตีนะครับดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบเจ็ดกีบกระเด็นกลับมาพวกเขาล้วนแล้วแต่กระอักเลือดครั้งใหญ่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบนะครับหลายคนบวกกับผู้ที่มีพลังอวตารเจ็ดกีบอีกหลายคนที่อยู่ณที่นี่รวมกันพวกเขาไม่สามารถรับมือกระสวยอากาศเพียงแค่อันเดียวได้และแล้วในเวลานี้เปลวเพลิงบนกระสวยอากาศนั้นได้ลุกโชติช่วงมากกว่าเดิมผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างก็รู้สึกหวาดกลัวกระสวยตรงหน้านะนั่นมันยอดฝีมือ ผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบสือวูหยาส่งเสียงเตือนทุกคน อวตารดอกบัวเก้ากีบไม่แปลกใจเลยที่เจ้านั่นจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ด้านนอกม่านพลังนะครับชายวัยกลางคนกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ทุกอย่างจากในป่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความตื่นเต้นฮ่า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 ยอดฝีมือผู้ควบคุมเปลวเพลิงแห่งกรรมได้ผู้อาวุโสในที่สุดท่านก็มาถึงที่นี่แล้วก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ อี พี นี้เอาล่ะสิครับยอดฝีมือผู้ที่สามารถควบคุมเพลิงแห่งกรรมได้คนที่มาจากโลกดินแดนดอกบัวแดงเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบคนที่สองตัดจากเจียงเหวินสู่บอกได้เลยนะครับว่าเขาคนนี้นั้นคือผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมเพราะฉะนั้นไม่ต้องตามถึงอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับอาเจียงเหวินซูเนาะชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าหลายเท่าตัวไม่รู้เหมือนกันว่าลู่โจของเราที่ ตอนนี้นะครับเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบครึ่งเขาจะสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตที่เหลือพลังชีวิตอายุขัยอีกแค่ไม่กี่วันของตัวเองไปจนถึงขั้นดอกบัวเก้ากีบที่แท้จริงและสามารถเอาชนะชายคนนี้ได้หรือไม่แต่ตอนนี้นะครับลูกดอกบัวแดงนั้นได้นำมาซึ่งภัยพิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วชายคนนี้นั้น มันก็เป็นภัยพิบัติดีๆสำหรับดินแดนดอกบัวสีทองดีๆนี่เอง ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนหน้าพวกพวกเขาทุกคนที่อยู่ที่นี่จะมีชีวิตรอดต่อไปได้หรือไม่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นั้นคงจะขึ้นอยู่กับปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายแห่งจินถิงซานเหลวมารับชมต่อในตอนหน้าสวัสดีครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ในที่สุดก็มีฉากมันๆให้เราได้รับชมกันเสียทีหลังจาก สามสี่ตอนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาในการ สั่งสอนนะครับสาธิตรวมไปถึงการที่ลู่โจของเราพยายามไปให้ถึงขั้นดอกบัวเก้ากีบอย่างแท้จริงเนาะ ก็นั่นแหละครับ น่าตกตะลึงเนาะจริงๆแล้วมันกินพลังงานชีวิตมากกว่าที่ลั่วซีหยินเคยทดลองไว้นะครับนางนั้นได้ลงในบันทึกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีแต่จริงๆเนี่ยมันกินพลังชีวิตมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเลยลู่โจของเราเองก็ถือว่ามีส่วนผิดในส่วนที่ตัวของเขานะครับไม่ได้เตรียมการ์ดเผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า